สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่เนาะมาตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ถือว่าเป็นชุดต่องวดเนาะของผู้เฒ่านำโชคนะคะจังได้ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซียนส่องนำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะ ว่าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อสุระเนาะในส่วนเลขรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของพ่อก็เข้าอีกคุณพ่อคุณแม่ เป็นงวดที่ 4 แล้วนะคะ4งวดติดนะคะ ยังไม่พลาดนะคะสำหรับผู้เฒ่านำโชคนะคะงวดวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมาเนาะ 16 มีนาคม 2567 นะคะ เลขที่เขาของพ่อก็คือนี่ เข้าไปที่ล็อก 9 เสียนค่ะ 62 นะคะ 62 เลขมันออก 626 เนาะ 2662 นะคะ ในส่วนของแนวทางของผู้เฒ่านำโชคอะเขาในส่วนล็อกเก้าเสียนนะคะมานี้เมื่อนี้ก็ได้นัดกับพ่อแล้วนะคะว่าจะ ตามแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะบ่มีเลขเล่าก็เลยถือโอกาสนี้นะคะต้องฟ้าวสัมภาษณ์แล้วดิพ่อ <laughs> ถ้าสัมภาษณ์มื้ออื่นบ่ได้นะคะ เพราะว่ามื้ออื่นมีเลขเล่าก็จะได้สัมภาษณ์เลขเล่าพ่ออีกรอบนึงเนาะเดี๋ยว FC จะงงกันนะคะพ่อก็เลยว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปฟังบทสัมภาษณ์ที่เก่านะคะ ต้องฟังจากปากพ่อสุระเองนะคะ ต้องฟังจากปากของผู้เฒ่านำโชคเองนะคะ ว่าพ่อเพิ่นจะเว้าได้จังไดเนาะตัวเลขที่ปล่อยมานี่ มีความมั่นใจส่ำใด ยังไงตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีครับคนสวย
เป็นจังไดพ่อเมื่อนี้ว่างไปจ้า
เอาไว้เขาแล้วเราส่งไปโรงพยาบาลแล้วที่ดอก
โอ้ ฟ้าวบ่พ่อยากเป็นบ่จ้าช่วงนี้
กาพ่อใหญ่อยู่โรงพยาบาลมันออกมา
เอาสนะ
เอาได้อยู่พ่อได้อยู่บ่หลายดอก
จ้าพ่อ
เอาโอเค
<laughs> จวดจาดฟาดยาวรถบ่พ่อ10 นาทีสิฮอดอยู่เป็นบ่
แม่นเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโลดแล้ว
โอ้ โอเคค่ะโอเคค่ะวันนี้
บนศูนย์บนศูนย์
อุ้ย <laughs> ฝ้าวของแท้ดินี่
บนศูนย์
บนวิ่งไปที่ศูนย์ค่ะ
เม็ดเดียว
ป๊าดมักน้ำอยู่พ่อ
หน่วยอ้าวเดี๋ยวมากแล้วมันจะออก
<laughs> มันสิออกตัวนี้ติ
0 ก็มี 06 07 08
06 07 08
สามคู่ล่างฟัน9
ล่างฟันวิ่งไปที่9ค่ะ
เม็ดเดียว
จ้าพ่อ
แล้วก็จับคู่ก็มี96 97 98
จับคู่มี96 97 98
กันไปที่
จ้าพ่อ
86 87 88
กัน86 87 88ค่ะ
อ้าวจับสามตัว
จ้าพ่อ
สามตัว เอาหลักร้อยก่อนบ่
ได้ค่ะพ่อ
หลักร้อยมี3กับ8เด้องวดนี่
หลักร้อย3กับ8
จับคู่ก็มี806
806
807
807
306
306
307
307
มีเลขทางเลือกให้ด้วยสามตัว
เลขทางเลือกค่ะ
367
367
นี่แหละ ทำยังไงได้ถ้ามันถูกก็หมุนเอาก็ได้
โอ้ให้ FC ตัดเอาแม่นบ่พ่อ
ครับไม่ต้องตัดก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขตรงๆง่ายขามันออก ขามันออก73มันสิ63ยังสิหน้าเอามันสิบ่ตีกันนะกันบ่
ปาดอันเลขทางเลือกนี่สิเป็น3ตัวแตกบ่พ่อ
แม่นสามตัวตรง
บาโธ มักน้ำอยู่พ่อมัก2ตัวท้ายอยู่นี่
โอเคแน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวจะฟันให้ไปเลย
จ้าพ่อ
ฟันไปที่06
บนฟันไปที่06ค่ะ
06ล่าง96
ล่างฟันไปที่96
สามตัวนี่แล้วแต่จะซื้อ
ค่ะพ่อ
งามที่ดอกเลขงวดนี่ถือกี่ดอก
เอาแล้วอันงวดนี้มีเก้าเสียนให้บ่พ่อ
นี่ล่ะมันเป็นเลขเก้าเสียนก็เลยแยกออกให้ไง
อ๋อ โอเคค่ะ
ที่มันออก26ว่าหันละ62นั่นแหละ
จ้าจ้าพ่อ
นั่นแหละเพราะว่าให้มันกระชับขึ้น
อืม
ไอ้ที่มันบ่เสียเงินหลาย
จ้า
นี่ก็คือถือไปโหลดนะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละ ตามอยู่ดอกว่านี่แน่นอน
อืม
ฟันธง
ปุ้ย
ขาดมุนอุ้ยปุ้ย
<laughs> ฟันขาดฟันธงตีมุนอุยปุยเลยบ่พ่องวดนี้
เว้ยบ่ว่าแหละเนาะ
อืม
ผ้ากับฝนใหม่ๆเนาะ
จ้า
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
ฟันเราขาดจุดปุดเลยตี
เว้ยขาดจุดพุด
<laughs>
ไม่เหลือหอดตอเลย
จ้า
เอามาท่านอวยพรดอกกุหลาบโค้งสุดท้ายเมื่อหวยออกยังจะอวยพร
จ้าพ่อ
ครับผม
โอเคจ้าจังใดกะขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวนี่แหละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ของผู้เฒ่านำโชคเนาะมื้อนี้นะคะพ่อกะมีธุระนะคะมีแขกอยู่บ้านและกะจะเดินทางไปธุระนะคะไปเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาลเนาะก็เลยฟ้าวๆแน่คุณพ่อคุณแม่นะคะสัมภาษณ์กันกะยังบ่ทันในฮอดเวลาและกะเว้าตัวเลขฟ้าวแน่จักหน่อยนะคะเดี๋ยวจากนี้เซียนส่องจะมาทวนแนวทางนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ฟังไปเมื่อกี้นี้ละเพื่อมีหลายท่านหลายคนนะคะอาจจะฟังบ่ทันนะคะว่าพ่อให้โตใดมีอีหยังแน่นะคะอาจจะจดตามไม่ทันเนาะเรามาทวนแนวทางตัวเลขอีกสักรอบหนึ่งนะคะในส่วนเลขรัฐบาลไทยงวด1เมษายน2567นะคะของผู้เฒ่านำโชคเนาะ นี่ โชว์ไปแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันคุณพ่อคุณแม่ตัวเลขมีหลายอันแน่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพ่อเซียนสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคเนาะแยกเป็นบนเป็นล่างมาให้คุณพ่อคุณแม่ สำหรับบนนะคะพ่อเซียนสุระบอกว่าบนเด่นวิ่งไปที่0เม็ดเดียวนะคะ ฝากหลักร้อยมาพร้อมนะคะที่พอเฮ็ดได้ก็คือหลักร้อยในงวดนี้นะคะมี3กับ8เนาะ จับเป็นเลข3โตมาให้4หางนะคะ806 807 306แล้วก็307ค่ะ ส่วนเลขจับคู่ชุดบน3หางแค่นๆนะคะมี06 07และก็08ค่ะ ชุดบนนี่พ่อเน้นฟันไปเลยนะคะเน้นหนักไปที่06นะคะ ส่วนเลขล่างนะคะฟันเน้นวิ่งไปที่9เม็ดเดียวนะคะจับคู่มาให้ก็มี96 97 98นะคะพร้อมมีตัวเน้นหนักด้วยงวดนี้ล่างพ่อเน้นหนักไปที่96เนาะ แล้วก็มีฝากชุดกันนะคะ3หางนะคะกันไปที่86 87แล้วก็88ค่ะ ลองพิจารณาดูเนาะแล้วก็มีฝากเลขทางเลือกมาให้ FC แน่นะคะเลขทางเลือกนี่เป็น3โตตรงเท่านั้น แต่ว่าถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมตดไว้น้ำแน่นะคะกันพลาดเนาะเลขทางเลือกนะคะโอ้ยเส้นซองก็ได้เลขทางเลือกนะคะได้มากก็มี367ค่ะ ถือใจเส้นซองอยู่เลขทางเลือกนี่ละมักแห้งคักงวดนี้ พ่อเป็นแต่เอาเขาจำพุ่นนี่อยู่นี่3 6 3 6 7นะ เห็นอันเหลือบตาไปเห็นเลขจ้ะ <laughs> ปากก็ไปนำตาเดี๋ยวนี้สมองก็บ่วิเคราะห์แยกแยะแน่ดิ เซียนส่องก็ได้ เอ้ย ให้เจ้าของให้ FC ฟังอีกแล้ว แคปหน้าจอไว้นะคะ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องตามให้นะคะ แต่ว่าในส่วนเลขรัฐบาลไทยนี่ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เพิ่นจะมีโค้งสุดท้าย โค้งหักศอกเลยนะคะ ก็คือเช้าวันหวยออกค่ะ พ่อจะมีที่ดีที่เด็ดมา บางงวดก็เป็นความฝัน บางงวดก็เป็นเลขเด็ดที่พ่อคัดมาให้ บางงวดนะคะก็เข้าเลขรถมานะคะ รถพามาหันไหม รถนำโชคขนาดคุณพ่อคุณแม่ เข้าดีดี ถ้าจอบเบิ่งนะคะ ว่าเช้าวันหวยออก 1 เมษายน 2567 จะมีรถคันแรกเข้ามาบ่นะคะ ตอนนี้เฮาสัมผัสเนาะ มารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวใด เลขจะมาตรงกับสูตรคำนวณบ่นะคะ คอยติดตามชมไว้ให้ดีนะคะ มื้อนี้เอาเลขสูตรคำนวณไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ ตามให้แล้วนะคะ FC ก็รอคอยหลายเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะคะ ว่าคลิปหน้าเซียนส่องจะนำเสนอแนวทางของใครนะคะ เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆ คือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะ คอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ